ทีมงานนกออนทัวร์สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมื้อนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วครับผมคลิปที่แล้วก็ใส่ประตูครับผมประตูหน้าบ้านได้เรียบร้อยเป็นที่สำเร็จครับผมก็ช่างก็ได้ทำการในติดตั้งครับอ่า ตั้งเสาหน้าบ้านมุกหน้าบ้านครับผมก็ได้มีการขึ้นเสาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวอ่าจับระดับครับผมที่นี่เดี๋ยวจับระดับความอ่า ความตรงครับผมความเที่ยงครับผมก็ ช่างก็ได้ลงมือ ทำการตรวจ หาแนวระดับครับผมเพื่อที่ขึ้นโครงครับผมโครงมุกหน้าบ้านครับ กะส่วนประตูครับกะสำเร็จไปที่เรียบร้อยครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วครับแล้วก็มารีวิวตรงอ่าเสาตั้งเสาครับผมช่างก็ทำการจับระดับอ่า ความเที่ยงตรงครับผมเพื่อสิก่อนหน้าสิใส่ กระจกอ่าประตูหน้าบ้านก็ประมาณนี้ครับผมช่างก็ลงมือ อ่าขุดก่อนสิได้ตั้งเสาครับผมก็ทำการขุดหาแนวหาแนวระดับอ่าบ้านครับผมเพื่อจะจะใส่หลังคาเมทัลชีทครับผมเพื่อสิมุงหลังคาหน้าบ้านครับผม ก็ประตูก็เป็นใส่เป็นที่เรียบร้อยครับผมก่อนที่ใส่ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมผู้ใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทีมงานนกออนทัวร์ครับผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม